ติดตามกันต่อช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปสำรวจร้านทองกันหน่อยนะครับปีนี้ตรุษจีนนะครับร้านทองนิยมทำทองคำที่ใช้เลเซอร์พิมพ์เป็นรูปหน้าคนลงบนแผ่นทองคำนะครับทำให้ประชาชนนิยมไปสั่งกันมากทีเดียวและตรุษจีนแบบนี้ร้านทองก็คึกคักเป็นพิเศษนะครับติดตามพร้อมกันจากคุณสิริภักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
จี้เลเซอร์ที่พิมพ์ลายรูปใบหน้าต่างๆเป็นสินค้าใหม่ที่ประชาชนสามารถสั่งทำจากร้านค้าทองสามารถนำรูปของตัวเองหรือรูปของคนที่คุณรักใช้เลเซอร์สแกนรูปลงบนแผ่นทองคำรวมถึงจี้ตัวอักษรเลข 9 ไทยกำลังเป็นที่นิยมเพื่อมอบเป็นของขวัญหรืออั่งเปา ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ร้านค้าทองนำเทคโนโลยีแบบเฉพาะสร้างสรรค์ลงบนแผ่นทองคำเป็นการจูงใจคนซื้อโดยราคาเริ่มต้น 5,000 บาทขึ้นไปมี 2 ขนาดคือ 25 สตางค์และ 50 สตางค์เป็นไปตามความต้องการและความนิยมของคนในปัจจุบันซึ่งทำให้บรรยากาศการซื้อขายทองคำในช่วงของเทศกาลตรุษจีนปีนี้คึกคักเช่นเดียวกับจี้รูปไก่ตรงกับปีนักษัตรปีระกาก็ได้รับความนิยมเช่นกันค่ะ
คาดการณ์ว่าตรุษจีนน่าจะดีขึ้นนะครับ ดูจาก 2-3 วันนี้คนที่มาเที่ยวเยาวราชมาซื้อของเยาวราชก็มีเพิ่มขึ้นนะครับคือส่วนใหญ่จะมีบาทหนึ่งกับ2 สลึงจะเยอะที่สุด
ปีนี้ความนิยมในการซื้อทองคำรูปพรรณยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนใกล้เคียงกับทองคำแท่งหลายคนเลือกซื้อเพื่อสวมใส่เป็นเครื่องประดับและบางรายซื้อเพื่อเก็บไว้ลงทุนเก็งกำไรจากราคาทองคำเนื่องจากราคาทองคำในปัจจุบันปรับขึ้นมาร้อยละ 12.5 จากช่วงไตรมาส 4 ปี 2559 ทำให้ยังมีแรงซื้อจากนักลงทุนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ราคาทองคำในช่วงของเทศกาลตรุษจีนปีนี้เฉลี่ยจะอยู่ที่ 21,150 ถึง 22,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ โดยราคานี้เป็นการปรับขึ้นมาจากช่วงต้นปีประมาณร้อยละ 5 แล้วนะคะ โดยปีนี้ยังมีแรงหนุนจากปัจจัยบวกอีกหลายด้านที่ทำให้ราคาทองคำปรับสูงขึ้น ดังนั้นร้านค้าทองจึงแนะนำว่านักลงทุนยังสามารถซื้อทองคำเก็บสะสมเพื่อทำกำไรในปีนี้ได้อยู่ค่ะ ร้านค้าทองประเมินราคาทองคำมีปัจจัยบวกจากความไม่แน่นอนของการดำเนินนโยบายของสหรัฐ ปัจจัยเศรษฐกิจโลก การเมืองในหลายประเทศ และกรณีที่อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปหรือเบร็กซิต ซึ่งเชื่อว่าความไม่แน่นอนเหล่านี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองสูงขึ้น โดยคาดว่าแนวโน้มราคาทองคำในตลาดโลกปีนี้จะอยู่ที่ 1,130 ถึง 1,335 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ จะทำให้ราคาทองคำในประเทศอยู่ที่บาทละ 19,200 ถึง 22,000 บาท
ปีนี้ก็ถือว่ามีปัจจัยที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่เข้ามารับตำแหน่งนะครับก็คงจะต้องมาดูในเรื่องของ วิธีการดำเนิน ประเทศเขานะครับว่านโยบายเนี่ยจะสามารถทำได้ตามที่หาเสียงไว้หรือเปล่านะครับก็แน่นอนว่าการกล่าวสุนทรพจน์ในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็พูดชัดเจนว่าจะ Make America Great นะครับก็ต้องดูว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการจ้างแรงงานของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ผลิตสินค้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนครับหากมีปัจจัยผันผวนในเรื่องของการเมืองก็จะทำให้ทองคำมีผลบวกจากตรงนั้นนะครับ
แม้ราคาทองคำในระยะต่อไปมีแนวโน้มผันผวนแต่ยังถือเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่ควรเก็บสะสมไว้เพื่อใช้บริหารความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาวสิริภักดิ์ กมลไตรตรึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
สำรวจเรื่องของทองคำกันแล้วพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะครับกับงานเทศกาลเที่ยวเมือง